แล้วก็ตอนนี้นะคะเรื่องของฝนฟ้าอากาศก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะปีนี้เขาบอกว่าน้ำก็อาจจะมากกว่าปีที่แล้วอยู่ปีที่แล้วเราพยายามรณรงค์ให้ใช้น้ำอย่างประหยัดเพราะว่าแล้งใช่ไหมคะ
ฮะ อืม ครับ อ่า
ส่วนปีนี้ก็น้ำมากกว่าปีที่แล้วแต่ไม่ได้ว่ามากเกินแบบว่าที่จะล้นขนาดที่จะโอ้ใช้แบบว่าไม่จัดสรรนะก็ต้องจัดสรรตามที่กรมชลประทานเขาจัดสรรให้นะคะหลักๆก็คือเพื่อการอุปโภคบริโภค
ครับ อืม
แล้วก็เพื่อการเกษตรแล้วก็เป็นภาคอุตสาหกรรมด้วยอีกส่วนหนึ่งนะคะซึ่งเรื่องนี้ท่านนายกก็ให้ความสำคัญเหมือนกันนะคะเน้นย้ำทุกภาคส่วนให้ร่วมกันบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินก็พูดถึงภาพรวมตอนที่ลงพื้นที่นี่แหละตั้งแต่จังหวัดน่านมาร้อยเอ็ดอุบลราชธานีศรีสะเกษแล้วก็สุรินทร์เมื่อวานนี้นะคะบอกว่าปัญหาหลักๆเนี่ยให้ความสำคัญแน่นอนค่ะปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งเพราะว่ากระทบต่อสินค้าเกษตรแล้วก็ปัญหาเรื่องของยาเสพติดก็เช่นเดียวกันให้ความสำคัญไม่ไม่ลืมนะคะเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาพื้นที่รวมถึงการสร้างสาธารณูปโภคต่างๆให้เข้าไปถึงพื้นที่ค่ะน้ำเนี่ยสำคัญถนนหนทางก็สำคัญค่ะสนามบินต่างๆเหมือนกันต้องพัฒนาค่ะทุกเรื่องเนี่ยยกให้เป็นวาระสำคัญของรัฐบาลที่ต้องแก้ไขให้หมดไปนะคะตอนนี้เนี่ยสั่งการไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและบูรณาการทำงานร่วมกันทุกๆปัญหาสถานการณ์น้ำเองเนี่ยก็สั่งการกรมชลประทานดูแลเรื่องการจัดการน้ำทั้งระบบนะคะมีฝายอ่างเก็บน้ำมีฝายมีแก้มลิงมีเรื่องของการกักเก็บน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากนะคะเพื่อให้สามารถรองรับน้ำที่หลากมาไม่ให้เกิดน้ำท่วมได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดการน้ำท่วมเนี่ยก็ต้องระบายอย่างเร็วที่สุดขณะเดียวกันเนี่ยน้ำแล้งก็เหมือนกันนะคะเรามีแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อที่จะไว้กักเก็บน้ำพอน้ำไม่พอน้ำฝนหยุดชะงักไปหรือว่าเป็นช่วงของฝนขาดขาดช่วงนะคะก็จะมีแหล่งน้ำที่เก็บน้ำเอาไว้นะคะก็จะนำมาใช้ได้นะคะผลจากความร่วมมือทุกฝ่ายเนี่ยทำให้ปีที่ผ่านมาปัญหาน้ำท่วมแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะแล้วก็มีเรื่องของการกักเก็บน้ำกักเก็บน้ำที่ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพท่านนายกบอกด้วยว่าปัญหายาเสพติดที่พื้นที่ที่ลงไปอย่างศรีสะเกษเนี่ยก็มีการจับกุมยาเสพติดมากเป็นอันดับที่สองของประเทศนะ
โอ้ครับ
เออต้องบอกเลยว่าขณะนี้เนี่ยจังหวัดเนี่ยยังขาดในสถานที่ของการรักษาก็คือรักษาผู้เสพหรือหรือเป็นผู้ป่วยนั่นเองจัดว่าเป็นผู้ป่วยนะคะก็ตอนนี้ก็สั่งการไปแล้วนะคะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคงค่ะมหาดไทยตำรวจทหารนะคะร่วมกันหน่อยหามาตรการปราบปรามแล้วก็รักษาผู้ป่วยอย่างเร่งด่วนภายในสามสิบกันยายนนี้มีการไทม์ไลน์แล้วนะตั้งไว้แล้วนะคะภายในสามสิบกันยายนก็คือปิดหมดปีงบประมาณนี้ค่ะให้ร้อยเอ็ดเนี่ยเป็นพื้นที่สีขาวปลอดยาเสพติดให้ได้
บำบัดฟื้นฟู นะฮะ ครับ อืม
ชาวร้อยเอ็ดนะคะก็ถักฟังรายการเราด้วยนะคะแล้วก็หรือว่าฟังรายการอื่นหรือข่าวอื่นๆจากที่ไหนก็ได้นะคะทราบไปเลยนะคะว่าสามสิบกันยายนนี้เขาจะประกาศให้ร้อยเอ็ดเนี่ยเป็นหนึ่งในจังหวัดพื้นที่สีขาวปลอดยาเสพติดลองดูซิทำได้ไหมเนาะเราก็จะรอติดตามด้วยนะคะพอเป็นพื้นที่สีขาวเนี่ยก็จะนำไปสู่พื้นที่ใกล้เคียงที่เป็นพื้นที่ติดกันให้เป็นเป็นโมเดลให้กับจังหวัดอื่นนั่นเองนะคะก็ยอมรับแหละว่า
อืม
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมีปัญหายาเสพติดค่อนข้างมาก เนื่องจากมีการลักลอบผ่านเข้าทางธรรมชาติไหมคะช่องทางธรรมชาติก็คือมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
เออ ชายแดน อืม
มันมันง่ายอ่ะมันพื้นที่ติดกันนะคะ ส่วนปัญหาเรื่องสินค้าการเกษตรนะคะ ก็นายกก็สั่งการกระทรวงพาณิชย์น่ะทำให้ราคาสินค้าเนี่ยดีขึ้น โดยเฉพาะหอมแดงค่ะ ปีนี้เนี่ยให้ขึ้นเป็นกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท พริกชี้ฟ้าตอนนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ โดยการเปิดตลาดต่างประเทศเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพสูงมาก มีความโชคดีในเรื่องที่ในอดีตนี่เขาเคยมีภูเขาไฟ เหมือนเราได้ยินภูเขาไฟศรีสะเกษทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษใช่ไหมคะ
เออครับ
เมื่อมีฝนตกลงมาเนี่ยทำให้แร่ธาตุเนี่ยลงสู่ดินเนี่ยดินก็เลยดีค่ะ ดินอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็มีแร่ธาตุครบ เพราะปลูกอะไรก็ดีไปหมดนะคะ ปัจจุบันเนี่ยมีทุเรียนภูเขาไฟที่มีศักยภาพสูงอยู่แล้ว มีตลาดชัดเจน คราวนี้ก็ให้ไปดูอื่นๆด้วย โดยเฉพาะหอมนะคะ หอมนี้ก็ใช้ประกอบในเป็นวัตถุดิบในเมนูหลากหลายเหมือนกันนะก็ถือว่าถ้าราคาดีก็จะช่วยให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้นะคะ
ครับ
ก็สั่งการทั้งพาณิชย์ทั้งกระทรวงเกษตรนั่นแหละหาตลาดมาทำให้ราคาดีเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของเกษตรกรในพื้นที่ค่ะ